อนเนี่ย
ถ้ามันไม่เว้นงวดนี่เราจะรู้เลยว่าหวยมีกลุ่มอะไรที่จะเข้า
มันหายไปอ่ะ
ก็ครั้งสุดท้ายมันออก ปีที่แล้ว331 331นี่แหละมันหายไป แต่ปีที่แล้วไม่ออกทั้งที่เรามองเป้าไว้ว่าน่าจะออกอยู่ประมาณเบิ้ล หน้าผมเดาว่าเบิ้ลปีที่แล้วออก55นะ หรือ95ทั้งวันนี้มาอาจจะพ่วงตัวเก่า ถามว่า91 95มีสิทธิ์ไม่มี95 91ถ้าเป็นกลุ่ม ถ้ามา1ก็รูด1รูด9ได้อยู่ประมาณนี้เบื้องต้นมองประมาณ
หวังว่าคงไม่เลื่อนอีกนะปีนี้
คงไม่เลื่อนมั้งประมาณ
หรือไม่แน่ใจ
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนงานนี้ไม่เลื่อนตัวนี้ก็ไม่ยัง มันก็หาที่รวมอยู่เพราะว่ามันต้องเอาไปยืนยันกับ สิ่งที่หายไปคือ20 ปีย้อนหลัง แต่ค่อนข้างมัน ซับซ้อนอยู่ พยายามเจาะอยู่ไอ้4หลักแสนนี่ยัง
มันมารอบสองอยู่รอบสามอยู่นะตอนนั้นเราก็เจาะไปรอบหนึ่งอยู่นะ
เจาะรอบหนึ่งมันก็ออกอะไร538นะ
ใช่ครับ 4หลักแสนนี่แหละ
ออก538ครั้งสุดท้ายแต่ก่อนงวดนั้นมันออกอะไรเนาะ มีก็
เราไม่ทิ้งกันนะครับ FC ครับพยายามจะเปลี่ยนแปลงและแนวทางไม่ต้องตามให้ทันนะ ช่วงนี้ถ้าพูดตรงๆว่างานส่วนตัวจะเยอะยุ่งไปนิดนึง
มันออก 227ปีก่อนนู้น แล้วมาปีนี้มันมาออก ครั้งสุดท้ายนี่ออกใกล้ๆมี538เลย ฐานมันก็อยู่มาที่เดิม ถ้าเลขจะไปย้อนที่เก่าเหรอ ก็ตัวเป้าคนก็เล็งไปแล้วที่ ถ้าเลขถอยหลังก็603เนาะ
<coughs> ชอบเลขถอยหลังมาก
เลขถอยหลังคือ603 560 365ปีหนึ่ง365วันนี้คือมองของไอ้4หลักแสนแล้วก็พยายามเจาะอยู่แต่ว่า มันก็รวมหลายที่อยู่ผมพยายามเจาะคือมันจะมีตัวซ่อน ตัวอะไรอยู่ในกลุ่มอยู่ มันก็ถ้าไปบวกกับแนวทางของ20 ปีที่หายไปแล้วก็ปัจจุบันก็1โอ้มันต้องเก็บข้อมูลนะ4หลักแสนเนี่ย ครั้งสุดท้ายออก538ก่อนหน้านั้นออก227 27 38 เหมือนจะเลขโหนขึ้นสูงชิดสักหน่อยเนาะ9เพราะในหลวงก็จะมี1กับ9กับ5กับ2ที่ประจำแล้วก็ 2495
ต้องซื้อ 169เหรอ
เอาเกิดพ.ศ. 95 2495
ในหลวงนะ
นี่เหลือใบเดียวเอาเลย
24
แต่ปีคิดเขาจะชอบออกประจำคือ1952วนไปวนมาอยู่นี้เขาจะออกประจำ
อืม 952
แล้วโควิดจะมาไหม1952 19มาเห็นไหม
โอ้ของโควิดใช่ไหม
แค่มันเกี่ยวกับโควิด 591519
หรือว่าอะไร
หนูว่าโควิดนะมันจะมาอีก
มาแน่นอนเนาะ
หนูจะเอาโควิดไว้อยู่นี่
โควิดอ่ะ
อืม
นี่เห็นไหม
ครับ
9 9ตัวนี้ออกอะไรเนาะ95มาตัวนี้ 07ตัวนี้03ตัวนี้38ตัวนี้22มาตัวนี้70ใช่ไหมเลขมันจะย้อนนะ
ครับ อืม อืม
นี่ถ้ามาเข้า1เนี่ย
เข้าหนึ่ง
1112มันช่วง20แล้ว12ได้ทีนี้ถ้าเขาโดดไป คืออาจจะเป็น27แล้วก็27มานี้เข้า5 5กับพ่วง53ได้เห็นไหมบ้านเลขที่มา
อืม
นี่ตก53มีเซนนะ53บ้านเลขที่ผม มันจะสับขาหลอกเรางวดที่แล้วเราชิงเราคิดเกินเขาอะ
อ่า
ถ้าเข้า1มันก็1 1 2 1 0ได้ไหมได้0 0ได้ถ้าอยู่ช่วงนี้ถ้า เราดู900 327นี่900327เห็นไหมมาตกนี้มันย้อนมานี่ถ้ามาเข้า1ก็ถือว่าง่ายแต่ถ้ามาเข้า5ก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่
อืม
เพราะ0ตัวสุดท้ายคืออยู่นี้ของหลักหน่วย เชื่อม3ถ้ามาเข้า1ก็อะไรจะเกิดขึ้น1 1เข้า1อาจจะเป็น9 1ได้เห็นไหมมันพ่วงไว้กันอยู่หมดทุกตัวเลยพ่วงไว้หมดเลย9 1ก็ได้
อืม
ถ้าโหลด1ก็น่าสนตอนนี้ตัวนี้ที่น่าสนคือ1หลัก10น่าสน ลองลงมา5 5ก็น่าจะเป็น53
ผม ได้ยินเหมือนกันนะเขาพูดกันตอนเนี้ย
53ตัวเดียวได้เลยแล้วก็ถ้ามาเข้า8มันมีปัญหาตัวเชื่อมเขาเพราะว่า0 3เดี๋ยว3 2 7ปั๊บมาดูตัวนี้9 0 0 3 2 7ถ้าเข้ามาชน8 ถามว่า8
ครับ
3มาได้ไหมได้นี่8 3 5 3มีโอกาสมาได้มีไม่กี่ตัวนะ8 3 5 3
อืม35
3 5 5แต่ส่วนมากจะเป็น53มากกว่าเพราะพ่วง อาจจะเป็น553 853 นี่ ถ้า11นี่คือเลขที่ตรงมากที่สุด11 12 10ถือว่าตรงมากที่สุด
อืม
แต่ถ้าเกิดออก11อาจจะมีการปราบเซียนมี00มาแทรกอีกเลขล่างแบบนี้นะ นี่มุมมองกระดาษแผ่นนี้สำคัญมากเดี๋ยว
อืม วันนี้บอก
ถือว่าสำคัญมากกระดาษแผ่นนี้
โอเคเดี๋ยวไล่กันต่อไปอีก
เดี๋ยวจะมีไล่ให้เห็นอยู่
ใช่ครับ
900327มาตกตรงนี้ออก270นี่เรามาดูอีกแนวหนึ่ง900327มาตกตรงนี้ออก70จะมาดูอีกตัวหนึ่ง900327มาตกตรงนี้ ถือว่านี่เห็นไหมมันมีทุกส่วนคือมันเข้ากันหมดอ่ะ270 270เห็นไหมตรงนี้ก็270ทีนี้ถ้าเขาเข้า1ก็ถือว่าง่ายงานง่ายถ้าเข้า5ก็ถือว่าง่าย ถ้าเข้า8ก็ถือว่าง่าย แต่ส่วนมากถ้ามา7ตรงนี้มันเข้า5ก็ถือว่าง่ายเหมือนกันก็น่าจะเป็น53 54คงไม่ใช่
อืม
น่าจะเป็น53หรือ5 51ก็ได้เห็นไหม
ครับ
มันพ่วงกัน51 53แล้วถ้า51ก็น่าจะเป็น951แบบนี้เป็นเหมือนกับโควิดผสม
อืมนี่เป็นบันไดแรกไง
ใช่ไหมงั้น อันนี้คือเฉพาะจุดเดียวนะเนี่ยอันนี้คือเอาปัจจุบันนะทางปัจจุบันที่วิ่งซับซ้อนมีตรงนี้ที่มันรวมมากที่สุด
อืม
รวมความคิดที่อื่นมันจะเป็น
อืม
ตัวนั้นทดตัวนี้ตัวนี้ทดตัวนั้นมันก็เลยจะงงแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดที่รวมไฮไลท์มากที่สุด
จุดพีค
แต่ทีนี้เราจะมาดูสไตล์4หลักแสน27
4หลักแสน
เพราะมันจะมา0 2 2 3หลักสิบมันก็มาตกตรงนี้เหมือนเดิม ถามว่าถ้าไปเข้า1ก็เหมือน คือมันจะรวมกันไปแล้วถ้ามาเข้า8คือตรงนี้2 2 3มันจะมีตัวซ้อนความคิดของ4หลักแสนอยู่ในนี้เพราะตัวนี้4หลักแสนเริ่มโยงมาแล้ว ครั้งสุดท้ายออก538 38นี่คือไม่โชว์ตัวนี้ไม่โชว์53ไม่โชว์แต่ว่า38นี่โชว์38โชว์227โชว์เห็นไหมเนี่ย แล้วก่อนหน้านั้นมันจะเป็นออก2 229หรือเปล่า229
227
229 227 538นี่เห็นไหม22เรียงมาแค่นี้
835 นั่นแหละงวดนั้นน่ะ
538ทั้งวันนี้ถ้าเขายังใช้ฐานตัวของ38มาทำก็น่าจะเป็น83ตัวเดิมหรือ53ถ้า ดูสไตล์4หลักแสนนะเขาจะรวมกันอยู่ตรงนี้หมด
ครับ
กระดาษแผ่นนี้น่าสน
ติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ยัง
เนี่ย
ใช้ได้เลยกระดาษแผ่นนี้
ยังใช้ได้ใช้ได้อันนี้มาไล่กันบันไดไปกัน